I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness,
สวัสดีค่ะสวัสดีอีกครั้งนะคะพี่น้อง
a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior.
นั่นไปส่งอลิสากลับมาแล้วนะจ๊ะพี่ น้องค่ะอากาศมื้อนี้ก็ ค่อนข้าง ที่สิอึมครึมค่ะมื้อนี้คาด
Inferior, you know I'll always be a bit superior.
ว่าจะมีแสง
Get off of me, this ain't no humble brag.
พระอาทิตย์แสง
I want you to hear words, you can say them back.
ส่องนะคะพี่ น้องแต่ว่า
I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
โอกาสที่ฝนตก ก็เยอะนะ จ๊ะ มื้อนี้ก็เป็น อีกมื้อหนึ่งที่แมวบ่ได้เฮ็ดงานนะคะพี่น้อง ก่อนหน้านั้นก็เฮ็ดงานจันทร์ฮอดพฤหัสค่ะพี่น้องเมื่อยแอแลมื้อนี้ก็ต้องตื่นไปส่งลูกคือเก่าค่ะพี่น้องพอได้มีคลิปหยังเด้อจ้ะพี่น้อง อันแมวเห็นคลิปจากทางเพื่อนบ้านเนาะทางซอสอ่าทางอันเพื่อนบ้านทางลาวเฮาเนาะพี่น้อง อันแมวเห็นคลิปหนึ่งเนาะ ด้วยที่เฮาเป็นแม่คนเนาะมีลูกอยู่กับเด็กน้อยนะคะพี่น้อง อันผู้ใดก็สิคงเคยเห็นข่าวนี้เนาะแต่ว่า เฮ็ดโพดบ่หมู่เจ้าว่าอัน ขนมห่อเดียวมัดเด็กน้อยใส่รถคัน ไอ้มัดเสียกขันเพิ่นไว้ใส่รถไว้ประจาน โอ้เห็นแล้ว คนสมัยนี้เนาะ ใจเฮ็ดด้วยอิหยังแค่ขนมบ่กี่บาทบ่กี่ ไอ้ กีบเนาะค่ะพี่น้อง มันก็บ่แม่นว่าสิหลวงหลายให้กันกินบ่ได้ประสาเด็กน้อยพี่น้องโอ้ แนวเฮาน่ะเป็นคนเป็นแม่คนเนาะเป็นคนที่มีลูกมีเด็กน้อย เออ ลูกแมวก็สามคนพู้นเด้พี่น้องทั่วสิใหญ่มามันก็ธรรมดาเด้เด็กน้อยบ่มีเงินเขาก็สิอยาก ไอ้หยิบมากินมาบายดีนะเขาบ่เอาหลายเขาเอาแค่ขนมห่อเดียวค่ะพี่น้องแต่ว่าความความลำบากของคนความความมันบ่มีกับความอยากกินกับความไร้เดียงสาของเด็กน้อย มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะพี่น้องเรื่องส่ำนี้น่ะบ่น่าสิแบบ มัดเขาประจาน หม้องแบบว่าถ้าเขาเอาเรื่องถ้าพ่อแม่เขาเอาเรื่องน่ะก็สิได้อยู่เพราะว่ามันเป็นที่สาธารณะแล้วก็ ไอ้ไปกักขังหน่วงเหนี่ยวเด็กน้อยนะคะพี่น้อง นี่ล่ะ เห็นแล้วก็รู้สึกว่าคนผู้นี้คือใจดำแท้เนาะ เออ แค่ขนมห่อเดียวเนาะ ใจดำมากเลย แบบส่ำนี้ก็ให้กันกินบ่ได้เนาะ อันอีกอย่างก็เป็นเด็กน้อยจ้อยพี่น้อง ไร้เดียงสา แล้วเอาเขาไปมัดไว้ เขาบ่รู้เรื่องรู้ราวหยังดอกจ้ะพี่น้อง รู้แต่ว่าไปบ่ได้มาบ่ได้ บ่รู้ว่าถูกว่าผิดนะ เฮาถ้าสมมุติว่าอยากอยากเตือนเขาอีหลีนะ อย่าอย่ามัดเขาประจานเถาะเนาะ เออ เห็นแก่เขาก็คน เฮาก็คน แม้นสิเป็นเด็กน้อยก็ให้ความเมตตาสงสารเด็กน้อยเถาะเนาะ เออ ก็ให้ว่าตักเตือนเด็กน้อยไปซะว่า เออ อย่ามาลักเด้อ ถ้าอยากกินก็ขอเอา มันบ่ได้ส่ำแพง ถ้าขอรึอยากจั่งซี้ก็สิให้ได้อยู่ จั่งซี้ก็สิเว้าไปก็สิเตือนมันบ่ดีเด้อ ลักขโมยน้อย นู่นนั่นนี่นะคะ ก็ต้องเตือนต้องบอกต้องกล่าวนะ เด็กน้อยเขาเนี่ยเป็นวัยที่บริสุทธิ์นะคะ ผุดผ่องแบบบริสุทธิ์แบบในหัวเขานี่สิบ่ทันได้รู้ว่าอันใดถูกอันใดผิด อันใดควรบ่ควรค่ะพี่น้อง สำหรับเราที่เป็นพ่อแม่คนเห็นแล้วก็รันทด ก็อดสู้นะคะพี่น้อง แต่ว่าไอ้มื้อนี้แมวไปเบิ่ง พยายามเบิ่งติดตามข่าวน้องนะคะ น้องก็ได้ได้หลายคนไปให้กำลังใจฮอดหม้องฮอดที่นะคะพี่น้องก็ให้ให้ให้กำลังใจน้องเนาะ เพราะว่าอย่าลืมเด้อว่าการการเฮ็ดกับเด็กน้อยแบบเนี้ยครั้งหนึ่งในชีวิตน่ะ เขาจำนะคะ จำจนมื้อตายพู้นเดะพี่น้อง จำคือเราอะ ผู้ใดเฮ็ดดีให้เรา ให้ขนมนมเนยเว้าดีเว้าญ้องเราแต่เป็นเด็กน้อย เราจำจนเราอายุหลายปานใดเราก็จำเดะ แต่ว่าถ้าเฮ็ดแบบเนี้ยน่ะ น้องเลาคงสิจำตลอดชีวิตเลาอยู่ดอก อีกอย่างมันก็เป็นข่าวดัง แล้วคนก็แชร์ไปเว้าถึงเนาะ มันก็แบบสร้างปมในใจของเขาอยู่เดะ เป็นความแบบ อิหยังเขาเอิ้นว่าเป็นเป็นปมอะ สร้างปมให้เด็กน้อยโดยที่น้องยังไร้เดียงสายังบ่รู้เรื่องบ่รู้อีโหน่อีเหน่อิหยังเลย คนผู้นี้ก็ เราคิดว่าใจดำเติบอยู่ แค่ขนมห่อเดียวเนาะ เออ จั่งใดก็ เฮ้ย มนุษย์เราเนาะ ช่างเป็นไปได้ คนก็บ่คือกันจั่งว่าหั้นแหละ คนยุคนี้สมัยนี้ก็บางคนใจดำก็ใจดำอีหลี อืม บาทเดียวสลึงเดียวตกเหี่ยมือก็ยังเสียดายเพิ่นว่า เออ ให้กินฟรีฟรีเลี้ยงหมาก็ยังดีเพิ่นว่า บัดไปอีกล่ะ อืม มันก็เป็นจั่งซั้น อืม จั่งใดก็ให้กำลังใจน้องเด้อ เพราะว่าเราก็เป็นเด็กน้อยบ้านนอกมาก่อนเนาะ แต่กี้พ่อแม่ก็บ่มีเงินคือกันล่ะ แต่ว่าหั้นความความเราอยากกินก็อยากเนาะ ของเด็กน้อยกับขนมมันถูกกันเดะพี่น้อง <laughs> แต่ว่าหั้นถ้าน้องเฮ็ดก็ควรตักเตือน อืม อันใดถูกอันใดผิดก็ชี้แนะเด็กน้อยไปเนาะ เด็กน้อยมันก็คือผ้าขาวผ้าบริสุทธิ์ บ่ได้รู้อิหยังดอก ถ้าเตือนแล้ว อันนี้แล้วน้องเขาก็สิบ่เฮ็ดบ่อั่นทำดอก เออ ด้วยความสงสารกันมนุษย์นำกัน โอ้ย อย่าใจดำอำมหิตหลาย มัดติดกับรถพะนะ โอ้ คนเป็นแม่เห็นแล้วก็กลุ้มแทนเนาะเจ้า เจ้าเอาอิหยังส่วนใดเจ้าคิดน้อคุณยายผู้นี้ ยายอันนี้เจ้ามาคือหลุดโลกเข้ามา อันใดแปลกๆเป็นหยังคนคือมักเฮ็ดเนาะ มนุษย์โลกนำกันเนาะพี่น้อง ไป แยกย้าย เห็นแล้วก็อนาถอแนนแทน อืม เป็นกำลังใจให้เด้อบักหลาเอ้ย บักหลาบักคำ คำแก้วแก้วหมูตัน อืม เป็นคนฮู้ผู้ดีในอนาคตเด้อ อันใดบ่ดีก็อย่าไปเฮ็ดไปทำเด้อลูกหลา นี่ล่ะ ถ้าผู้เขาบ่ใจดีใจซื่อกับเฮา เขาเฮ็ดมาจั่งซี้แล้วก็จำไว้เด้อ เฮ็ดความดี ความเฮ็ดการเฮ็ดงานเป็นอนาคตสดใสต่อไป หาอยู่หากินนะจ๊ะ จั่งซี้แบบอยากกินหยังก็ได้กิน อยากซื้อหยังก็ได้ซื้อ ขยันขันแข็งเป็นคนฮู้ผู้ดีเด้อบักหลาบักคำ ไปล่ะพี่น้องจ้า บ๊ายบาย เห็นแล้วก็เศร้าใจ คุณแม่ลูกเยอะ เห็นแล้วเหลือโตนเด็กน้อย ไปละจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย